บางครั้งเราอาจคิดว่าการทำบุญต้องไปวัดเท่านั้น ต้องใส่บาตร ต้องถวายสังฆทาน จึงจะได้บุญใหญ่ แต่แท้จริงแล้ว การภาวนาอยู่ที่บ้านทุกวัน นั่นแหละคือบุญใหญ่ที่สุด ที่ไม่ต้องใช้เงินทอง ไม่ต้องเดินทาง แต่ได้บุญเต็มใจ เพราะใจที่สงบคือวัดที่แท้จริงในตัวเราหลายคนทำงานเหน็ดเหนื่อย ไม่มีเวลาไปวัด แล้วก็รู้สึกผิด แต่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า ผู้มีใจสงบระลึกถึงธรรมอยู่เสมอ ย่อมอยู่ใกล้พระพุทธองค์ตลอดเวลา ภาวนาคือการฝึกใจให้รู้ตัว ไม่เผลอตามความคิดฟุ้งซ่าน เพียงนั่งนิ่งๆสักห้านาทีตอนเช้า หรือก่อนนอน ระลึกถึงลมหายใจเข้าออก ว่าพุทธตอนหายใจเข้า โธตอนหายใจออก ทำแค่นี้ทุกวัน ใจเราจะค่อยๆสว่างขึ้น ความทุกข์จะเบาบางลง อย่าคิดว่าอยู่บ้านแล้วไม่มีบุญ ทุกครั้งที่เราภาวนา ทุกลมหายใจที่เราระลึกถึงพุทโธ เรากำลังสร้างบุญทางใจ สะสมความดีที่ไม่มีใครพรากไปได้ วัดที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ไม่ได้อยู่ที่ใดในโลกแต่อยู่ในใจของคนที่รู้จักภาวนา ถ้าใจสงบ บ้านเล็กๆก็กลายเป็นวัดได้ ถ้าใจไม่สงบ ต่อให้ไปอยู่ในวัดใหญ่แค่ไหน ใจก็ยังว้าวุ่นอยู่ดี การภาวนาไม่ใช่ของพระเท่านั้น ฆราวาสอย่างเราก็ทำได้ ขณะทำงาน ล้างจาน เดินทาง เพียงมีสติรู้ตัว มีเมตตาต่อทุกชีวิต นั่นคือการภาวนาแล้ว ทุกวันที่เราไม่โกรธ ไม่อิจฉา ไม่พูดทำร้ายใคร เราก็ได้บุญใหญ่กว่าไปทำพิธีเป็นร้อยครั้ง เพราะบุญที่แท้จริง เกิดจากใจที่สงบ เมตตา และรู้เท่าทันตัวเอง
การภาวนาไม่ใช่เพียงแค่นั่งหลับตาเฉยๆ แต่คือการฝึกให้ใจอยู่กับปัจจุบัน เมื่อใจอยู่กับปัจจุบัน ความทุกข์จากอดีตจะเบาลง ความกังวลในอนาคตก็จะค่อยๆจางหายไป ลองสังเกตดูเถิด ทุกครั้งที่เราทุกข์ ใจเรามักลอยไปในสิ่งที่ยังมาไม่ถึง หรือย้อนกลับไปในสิ่งที่เปลี่ยนไม่ได้แต่เมื่อเราภาวนา เรากำลังดึงใจกลับมาอยู่กับ ตรงนี้ กับลมหายใจที่ยังคงอยู่ กับชีวิตที่ยังมีค่าในทุกวินาที บางคนถามว่า แล้วภาวนาอย่างไรให้ได้ผล คำตอบง่ายมากคือ ทำด้วยใจจริง ไม่ต้องเพ่ง ไม่ต้องฝืน แค่รู้ลมหายใจเข้าออก ด้วยความรู้สึกอ่อนโยน เหมือนเราดูแลใจตัวเอง เหมือนเราปลอบเพื่อนที่เหนื่อยล้า เมื่อภาวนาไปเรื่อยๆ ใจจะเริ่มนิ่ง พอนิ่งแล้ว ปัญญาจะเกิดขึ้นเอง เราจะเริ่มเห็นว่า สิ่งที่เคยทำให้เราทุกข์นั้น แท้จริงไม่เที่ยงเลย ทั้งคำพูดของคน ทรัพย์สินเงินทอง หรือแม้แต่ร่างกายนี้ ก็เปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา คนที่ภาวนาอยู่เสมอ จะไม่หวั่นไหวต่อคำชมหรือคำติ เพราะเขารู้ว่า ทั้งสองสิ่งนั้น ก็แค่เสียงลมผ่านหู ไม่ใช่ตัวตนของเรา อยู่บ้านแต่ใจสงบ ดีกว่าออกเดินทางไกลแต่ใจฟุ้งซ่าน เพราะบุญไม่ได้อยู่ที่สถานที่ แต่อยู่ที่สภาวะของใจ บางคนไปวัดทุกอาทิตย์ แต่กลับบ้านแล้วยังโกรธง่าย ยังพูดทำร้ายคนอื่น นั่นแปลว่าวัดอยู่ไกลจากใจของเขา ในทางกลับกัน บางคนไม่ค่อยได้ไปวัด แต่ใจอ่อนโยน มีเมตตา เขานั่นแหละ อยู่ในวัดทุกวันโดยไม่รู้ตัว การภาวนาไม่ต้องรอเวลาเหมาะสม จะภาวนาในห้องนอน ห้องพระ ก็ทำได้ทั้งนั้น เพียงแค่รู้ตัวว่า ตอนนี้ฉันกำลังทำอะไร รู้ลมหายใจเข้าออก รู้ความรู้สึกของใจ แค่นี้ก็เท่ากับว่า เรากำลังอยู่ในวัดภายใน บางคนอาจคิดว่า ภาวนาแล้วจะได้อะไร คำตอบคือ ได้คืนใจกลับมา เพราะที่ผ่านมา เราให้เวลาแก่โลกภายนอกมากเหลือเกิน แต่ลืมให้เวลาแก่ใจของตัวเอง การภาวนาคือการกลับมาดูแลใจ ให้ใจได้พัก ให้ใจได้รู้จักความสงบอีกครั้ง เมื่อใจสงบ เราจะเห็นทุกสิ่งชัดเจนขึ้น ทั้งความดีของคนอื่น
ทั้งคุณค่าของชีวิต และจะรู้ว่า ความสุขที่แท้จริงไม่ต้องไปหาที่ไหนไกลเลย บางวันเราอาจเหนื่อย อาจไม่มีแรงจะสวดมนต์ยาวๆ แค่หลับตาเบาๆ แล้วบอกกับใจว่า ขอให้ใจฉันสงบ ประโยคนั้นเอง คือการภาวนาแล้ว พระอาจารย์ท่านหนึ่งเคยกล่าวไว้ว่า คนที่มีสติแม้เพียงลมหายใจเดียว ก็ได้บุญมากกว่าคนที่ทำบุญทั้งวันแต่ไม่มีสติ เพราะบุญจากการภาวนา เป็นบุญที่บริสุทธิ์ที่สุด เกิดจากใจที่รู้ตัวไม่หลงไหลไปกับกิเลส ดังนั้น ถ้าวันนี้คุณอยู่บ้าน ไม่ได้ไปวัด อย่าเศร้าใจเลย เพียงคุณระลึกถึงลมหายใจ ตั้งใจไม่ทำร้ายใคร มีเมตตาต่อทุกชีวิต คุณก็ได้บุญใหญ่ยิ่งกว่าไปวัดเป็นร้อยครั้งแล้ว
บางคนภาวนาไม่นานก็ท้อ เพราะคิดว่าใจยังไม่สงบ ยังฟุ้งซ่านอยู่ แต่จริงๆแล้ว ความฟุ้งซ่านที่เรารู้ตัวนั่นแหละ คือสติ เราจะรู้ว่าใจฟุ้งได้ ก็ต่อเมื่อเรามีผู้รู้อยู่ในใจ ดังนั้น ทุกครั้งที่รู้ว่าใจเผลอ ก็เท่ากับได้ภาวนาแล้ว อย่าตัดสินตัวเองว่าเราทำไม่ได้ เพราะแม้พระอรหันต์ทุกองค์ ก็เริ่มจากใจที่ฟุ้งซ่านเหมือนกันทั้งนั้น แต่ท่านไม่เลิกฝึก ท่านแค่รู้ แล้วกลับมาที่ลมหายใจ ทีละครั้ง ทีละลมหายใจ วันแล้ววันเล่า จนใจค่อยๆสว่างขึ้น ใจของเราก็เหมือนผืนน้ำ ถ้าเราคอยกวนอยู่เรื่อยๆ น้ำก็จะขุ่น มองไม่เห็นอะไรเลย แต่ถ้าเราวางเฉย ไม่กวน ไม่เร่งให้ใส สุดท้ายน้ำก็จะนิ่งเอง และสะท้อนสิ่งต่างๆได้อย่างชัดเจน การภาวนาก็เช่นนั้น ไม่ต้องเร่งให้สงบ แค่รู้ แล้วปล่อยให้ใจค่อยๆเป็นไปตามธรรมชาติ เมื่อภาวนาได้บ่อยเข้า ใจจะเริ่มมีพลัง พลังนั้นไม่ได้หมายถึงฤทธิ์หรืออำนาจ แต่คือพลังแห่งความไม่หวั่นไหว เมื่อเจอปัญหา ใจจะไม่รีบผลีผลาม เมื่อมีคนตำหนิ ใจก็ไม่รีบโต้ตอบ เพราะเรารู้แล้วว่า ทุกสิ่งเกิดขึ้นชั่วคราว แล้วมันก็จะดับไป
ใจที่ภาวนาอยู่เป็นประจำ จะมีแสงของสติคอยส่องนำ จะไม่หลงทางง่ายๆ แม้ชีวิตจะมีเรื่องราวมากมายให้คิด แต่เราก็ยังมีที่พักสงบอยู่ภายในตัวเอง ชีวิตนี้ ไม่มีใครสามารถหนีความทุกข์ได้หมด แต่คนที่ภาวนาจะไม่จมอยู่ในทุกข์นาน เพราะเขารู้ว่า ความทุกข์ก็เหมือนคลื่นในทะเล ซัดมาแล้วก็ผ่านไป แต่ก้นทะเลลึกนั้นยังคงนิ่งสงบอยู่เสมอ และก้นทะเลแห่งใจนั่นเอง คือภาวะที่ใจสงบด้วยสติ ทุกวันก่อนนอน ลองเงียบสักนิด วางโทรศัพท์ วางความคิดทั้งวันลงไว้ข้างๆ แล้วพูดเบาๆกับใจตัวเองว่า ขอให้ใจฉันเบาสบาย ขอให้ใจฉันสงบ เพียงเท่านี้ เรากำลังภาวนาในแบบที่เรียบง่าย แต่ทรงพลัง คนที่ภาวนาเป็นประจำ จะเริ่มเห็นสิ่งเล็กๆในชีวิตชัดขึ้น เสียงนกตอนเช้า แสงแดดยามสาย หรือแม้แต่รอยยิ้มของคนข้างบ้าน สิ่งเหล่านี้จะกลายเป็นความสุขเล็กๆ ที่ใจเรารับรู้ได้อย่างแท้จริง เพราะเมื่อใจสงบ ความสุขก็ไม่ต้องไปหาไกล มันอยู่ตรงหน้าเรา อยู่ในสิ่งเล็กๆที่เราเคยมองข้าม บางคนถามว่า ภาวนาแล้วจะช่วยให้รวยไหม พระท่านตอบว่า ภาวนาไม่ได้ทำให้รวยขึ้น แต่ทำให้ใจไม่จน เพราะใจที่ภาวนาจะไม่อิจฉาใคร จะไม่อยากได้ของคนอื่น แต่จะรู้จักพอ และขอบคุณกับสิ่งที่มีอยู่ บุญจากการภาวนา ไม่ได้วัดด้วยเสียงกลองหรือจำนวนคน แต่วัดด้วยความเบาของใจในแต่ละวัน ถ้าวันนี้เรารู้สึกว่าใจเบากว่าเมื่อวาน นั่นแปลว่าเรากำลังสร้างบุญที่ยิ่งใหญ่โดยไม่รู้ตัว การภาวนาเป็นของลึกซึ้ง คนที่เข้าใจจะรู้ว่า ไม่ใช่เพียงแค่การนั่งสมาธิ แต่คือการอยู่กับความจริงอย่างอ่อนโยน เมื่อมีความโกรธ ก็รู้ว่ากำลังโกรธ เมื่อมีความสุข ก็รู้ว่ากำลังสุข ไม่ต้องหนี ไม่ต้องผลักไส เพียงแต่รู้ แล้ววางเบาๆ ภาวนาแบบนี้แหละ ที่เปลี่ยนชีวิตคนได้จริง เพราะมันเปลี่ยนจากภายใน เปลี่ยนจากความฟุ้งซ่านให้กลายเป็นความสงบ เปลี่ยนจากใจที่เร่าร้อนให้กลายเป็นใจที่เย็นเป็นร่มเงา คนที่ใจสงบ ย่อมอยู่ที่ไหนก็มีความสุข แม้อยู่บ้านไม้เก่า ก็เหมือนอยู่ในวิมานทอง แต่คนที่ใจร้อน ต่อให้ได้อยู่คฤหาสน์ใหญ่ ก็เหมือนอยู่ในนรกที่สร้างขึ้นเอง ดังนั้น ภาวนาเถิด ไม่ต้องรอให้พร้อม ไม่ต้องรอให้ว่าง เริ่มจากวันนี้ เริ่มจากลมหายใจนี้ เพราะบุญใหญ่ที่สุด คือการได้กลับมาอยู่กับใจตัวเองอีกครั้ง
ภาวนาไม่ได้เปลี่ยนโลกภายนอกให้สงบ แต่เปลี่ยนใจเราให้เห็นโลกอย่างสงบ เมื่อใจสงบ เราจะเริ่มเข้าใจว่า ความทุกข์ไม่เคยมาทำร้ายเราเลยจริงๆ มันมาเพื่อสอนให้เรารู้จักปล่อย รู้จักยอมรับว่าทุกสิ่งในโลกนี้ไม่มีสิ่งใดเป็นของเราอย่างแท้จริง ทุกข์คือครูที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิต แต่เรามักไม่อยากฟังคำสอนของมัน เราหนี เราต่อสู้ เราพยายามกลบมันด้วยสิ่งอื่น แต่เมื่อใดที่เราภาวนา ใจจะเริ่มฟังเสียงของความทุกข์ได้อย่างสงบ จะเริ่มเข้าใจว่าทุกข์ไม่ได้มาเพื่อทำร้ายเรา แต่เพื่อเตือนให้เราตื่น บางคนภาวนาไปแล้วน้ำตาไหล นั่นไม่ใช่เพราะอ่อนแอ แต่เพราะใจเริ่มอ่อนโยนต่อความจริง มันยอมรับว่าชีวิตนี้ไม่ต้องสมบูรณ์แบบเสมอไป แค่ใจเราไม่หลงทาง ไม่โกรธโลก ไม่โกรธตัวเอง เท่านั้นก็พอแล้ว การภาวนาจึงไม่ใช่การแสวงหาความสุขใหม่ แต่คือการเรียนรู้ที่จะอยู่กับสิ่งที่เป็นอยู่อย่างสงบ เมื่อเราเห็นความทุกข์ เห็นความสุข แล้วไม่ยึดติดกับมัน นั่นแหละคืออิสรภาพทางใจที่แท้จริง บางคนบอกว่า ฉันไม่มีเวลานั่งสมาธิ แต่จริงๆแล้ว ชีวิตเรามีเวลาภาวนาอยู่เสมอ ตอนเดินไปทำงาน เราภาวนาได้ ตอนล้างถ้วยชาม เราภาวนาได้ ตอนขับรถก็ภาวนาได้ เพียงมีสติรู้ว่า ฉันกำลังทำอะไรอยู่ ไม่เผลอหลงในความคิด นั่นคือการภาวนาแล้ว การภาวนาแบบนี้ พระพุทธเจ้าทรงสอนว่า เป็นภาวนาในชีวิตจริง ไม่ต้องหลบโลก ไม่ต้องปลีกวิเวก แต่ฝึกให้ใจนิ่งอยู่ท่ามกลางโลก เหมือนดอกบัวที่เบ่งบานอยู่เหนือน้ำ ใจที่ฝึกภาวนาเป็นประจำ จะไม่รีบตัดสินใคร เพราะเข้าใจว่าทุกคนต่างก็มีกรรมและเหตุของตน คนทำผิดในวันนี้อาจกลายเป็นคนดีในวันหน้า ส่วนคนที่ดูดีในวันนี้ ถ้าเผลอก็อาจหลงทางในวันพรุ่งนี้ได้เช่นกัน
คนภาวนาจึงมีเมตตาโดยไม่ต้องพยายาม เพราะใจที่สงบจะเห็นความเชื่อมโยงของสรรพสิ่ง เห็นว่าทุกชีวิตต่างกำลังดิ้นรน ต่างต้องการความรักและความเข้าใจ เมื่อใจเรามีเมตตา บุญก็เกิดขึ้นทันที โดยไม่ต้องทำพิธีใดๆ เมตตาคือบุญ ที่ละเอียดที่สุด เป็นบุญที่ไหลออกจากใจโดยธรรมชาติ ยิ่งภาวนา ใจก็ยิ่งนุ่มลง อ่อนโยนลง แม้เห็นคนทำผิด ใจก็ไม่อยากซ้ำเติม เพราะรู้ว่าคนทุกคนก็อยากพ้นทุกข์เหมือนกันทั้งนั้น
และนี่แหละคือบุญใหญ่ที่ภาวนาสร้างให้ได้ทุกวัน บุญที่ไม่ต้องใช้เงิน ไม่ต้องพึ่งใคร แต่เกิดขึ้นในใจเราทุกครั้งที่มีสติ มีเมตตา และไม่เบียดเบียนใคร การภาวนายังเป็นเกราะคุ้มกันภัยอย่างหนึ่งด้วย เพราะเมื่อใจสงบ กระแสแห่งความคิด ความโกรธ ความกลัว จะไม่สามารถครอบงำเราได้ง่าย ใจจะไม่ตกไปในความคิดลบ ไม่หมุนตามโลก แต่จะตั้งมั่นอยู่ในความจริง และเมื่อใจเราตั้งมั่นอยู่ในธรรม สิ่งดีๆ จะค่อยๆดึงดูดเข้ามาในชีวิต อย่างไม่รู้ตัว ทั้งความเข้าใจ ความอภัย และคนดีๆ ที่มีเมตตา ก็จะเข้ามาใกล้ เพราะแรงภาวนาคือพลังงานทางจิต ที่ละเอียดที่สุดในโลก ในยามที่ชีวิตเจอเรื่องหนัก ถ้าเรามีฐานของใจที่ได้ฝึกภาวนาไว้ เราจะไม่ล้มลงง่ายๆ จะมีสติรู้ว่าทุกอย่างชั่วคราว แม้ความทุกข์นี้ก็ต้องผ่านไป เหมือนฝนตกหนัก แต่สุดท้ายฟ้าก็ใสอีกครั้ง ดังนั้น อย่าคิดว่าอยู่บ้านเฉยๆ แล้วไม่มีบุญ เพราะหากวันนี้เราฝึกใจได้แม้เพียงนิดเดียว ได้ยิ้มให้ใครโดยไม่หวังสิ่งตอบแทน ได้ให้อภัยคนที่เคยทำร้ายเรา ได้หยุดพูดคำแรงที่กำลังจะออกจากปาก ทั้งหมดนี้คือภาวนาในชีวิตจริง ภาวนาไม่จำกัดเวลา ไม่จำกัดสถานที่ แต่จำกัดที่ใจพร้อมหรือไม่เท่านั้น ถ้าใจพร้อม แม้เพียงหนึ่งลมหายใจเข้าออก ก็สามารถกลายเป็นการภาวนาที่เปลี่ยนทั้งชีวิตได้ เมื่อใจเริ่มรู้จักภาวนา ใจก็จะเริ่มรู้จักหยุด หยุดโกรธ หยุดคิดร้าย หยุดเร่งรีบกับทุกสิ่งที่ผ่านเข้ามาในชีวิต การหยุดนี่เองคือความสุขลึกที่สุด ที่มนุษย์ตามหามานาน เราทำงานมาทั้งชีวิตเพื่อหาความสุข แต่ลืมหยุดพักดูว่า ใจเราเหนื่อยแค่ไหน
ภาวนาคือการหยุดให้ใจได้หายใจอย่างแท้จริง ให้ใจได้พักจากความคิด พักจากความกลัว และพักจากความคาดหวังทั้งหมด ใจที่ภาวนาอยู่เสมอ จะเริ่มมองเห็นความงามของชีวิต ในแบบที่คนอื่นมองไม่เห็น เพราะเขาเห็นด้วยใจที่ใสไม่ถูกความโลภหรือความโกรธบดบัง แม้ดอกหญ้าริมทางก็สวย แม้เสียงฝนตกก็ฟังแล้วเย็นใจ เพราะใจที่สงบจะเปลี่ยนทุกสิ่งรอบตัวให้กลายเป็นธรรมะ พระอาจารย์บางรูปกล่าวว่า ภาวนาไม่ใช่เรื่องของเวลา แต่คือเรื่องของใจที่ยอมเรียนรู้จากสิ่งที่เกิดขึ้นในทุกวัน แม้สิ่งเล็กๆ อย่างการล้างเท้าให้พ่อแม่ หรือยิ้มให้ใครที่เคยทำให้เราเสียใจ ก็กลายเป็นการภาวนาที่ลึกซึ้ง
เพราะหัวใจของการภาวนาไม่ได้อยู่ที่การนั่งหลับตาเท่านั้น แต่อยู่ที่การอยู่กับธรรมในทุกอิริยาบถ เมื่อเดินก็รู้ว่าเดิน เมื่อกินก็รู้ว่ากิน เมื่อพูดก็รู้ว่าพูด เมื่อเงียบก็รู้ว่าเงียบ นี่คือการฝึกให้ใจอยู่กับความจริงอย่างอ่อนโยน ทุกลมหายใจที่เราระลึกได้ คือการกลับบ้านของใจ เพราะใจเราหลงออกไปข้างนอกมานานเหลือเกิน หลงไปกับความคิด หลงไปกับเรื่องราวของคนอื่น แต่เมื่อเราภาวนา ใจจะค่อยๆเดินกลับบ้าน กลับสู่ความสงบที่อยู่ในตัวเรามาตลอดเวลา ภาวนาไม่ได้ทำให้ชีวิตไม่มีปัญหา แต่มันทำให้เราไม่ทุกข์กับปัญหานั้นเหมือนเดิม เราอาจยังต้องเจอกับคำพูดที่ไม่ดี เจอกับความไม่เข้าใจจากคนอื่น แต่เราจะไม่เก็บสิ่งเหล่านั้นไว้นานอีกต่อไป เพราะใจที่ภาวนารู้ว่าทุกสิ่งล้วนเกิดขึ้นแล้วก็ดับไป ใจที่ภาวนาเหมือนคนมีไฟฉายในความมืด เมื่อความโกรธ ความกลัว ความอิจฉามา เราจะไม่หลงตามมันไป เพราะแสงแห่งสติจะส่องให้เห็นว่า ทั้งหมดนั้นไม่ใช่ตัวเรา มันแค่ผ่านมาแล้วก็ผ่านไป เมื่อภาวนาได้ต่อเนื่อง ใจจะเริ่มมีความอ่อนโยนในทุกการกระทำ พูดด้วยความเข้าใจ ทำด้วยความกรุณา แม้เพียงคำเดียวที่ออกจากปากก็เป็นธรรมะ เพราะภาวนาไม่ได้เปลี่ยนแค่ใจเรา แต่มันเปลี่ยนพลังรอบตัวเราให้สงบขึ้นด้วย บางบ้านที่เคยทะเลาะกันทุกวัน พอมีคนหนึ่งเริ่มภาวนา เริ่มใจเย็นลง เสียงทะเลาะก็ค่อยๆหายไปโดยไม่รู้ตัว เพราะใจที่สงบหนึ่งดวง สามารถส่งต่อความสงบไปยังอีกหลายใจได้ บุญจากการภาวนาจึงไม่ใช่แค่บุญของเราเท่านั้น แต่ยังเป็นบุญที่แผ่ไปถึงคนรอบข้าง บ้านที่มีคนภาวนา แม้จะไม่ใหญ่โต แต่เต็มไปด้วยพลังแห่งความเย็น ความเบา และความอิ่มใจ
การภาวนายังช่วยเปิดประตูให้เราเห็นตัวเราอย่างแท้จริง เห็นทั้งด้านดีและด้านที่ยังต้องฝึก ไม่ใช่เพื่อจะตำหนิตัวเอง แต่เพื่อจะให้อภัยและค่อยๆปรับปรุงด้วยเมตตา ภาวนาไม่ได้ทำให้เรากลายเป็นคนสมบูรณ์แบบในทันที แต่มันทำให้เรารู้ว่าความไม่สมบูรณ์แบบก็ไม่ใช่เรื่องผิด เพราะตราบใดที่เรายังมีสติ มีเมตตา เราก็ยังอยู่บนทางแห่งธรรมเสมอ ทุกครั้งที่ใจหลงไปในความคิดลบ แล้วเรารู้ตัวกลับมาได้ นั่นคือการชนะกิเลสเล็กๆหนึ่งครั้ง และการชนะเช่นนี้แหละ ที่รวมกันเป็นบุญใหญ่ โดยไม่ต้องทำพิธีใดๆ ดังนั้นอย่าประมาทในภาวนาเล็กๆที่ทำอยู่ที่บ้าน เพราะแม้เพียงการระลึกว่า พุทโธ ขณะลมหายใจเข้าออก ก็เท่ากับได้กราบพระพุทธเจ้าอยู่ในใจแล้ว และเมื่อเราทำบ่อยๆ ใจจะค่อยๆเปลี่ยนเป็นพุทธะโดยธรรมชาติ คือใจที่ตื่น รู้ และเบิกบานในความสงบ เพราะสุดท้ายแล้ว ธรรมะไม่ได้อยู่ที่วัดเพียงอย่างเดียว แต่อยู่ในใจเราทุกลมหายใจเข้าออก การภาวนาไม่ใช่เพียงการสวดมนต์เสียงดัง แต่คือการทำให้จิตเราสงบ มีสติรู้เท่าทันอารมณ์ของตน และไม่ปล่อยให้ความโลภ ความโกรธ ความหลง พาใจเราหลงทาง บางคนไปวัดบ่อย แต่ใจยังฟุ้งซ่าน ยังโกรธ ยังอิจฉา ในขณะที่บางคนอยู่บ้าน นั่งหลับตาเพียงสิบนาทีต่อวัน แผ่เมตตาให้ตนเองและสรรพสัตว์ทั้งหลาย ใจกลับสว่าง เบา และสงบ นั่นแหละคือบุญใหญ่ของแท้ บุญที่ไม่ต้องเดินทาง ไม่ต้องใช้เงิน แต่ต้องใช้ใจที่ตั้งมั่นในธรรม พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า ผู้มีจิตสงบย่อมเห็นธรรม ดังนั้นต่อให้เราไม่ได้ไปวัดทุกวัน แต่ถ้าเรารักษาใจให้สงบทุกวัน นั่นคือการอยู่ใกล้พระพุทธองค์ทุกลมหายใจเข้าออก เพราะแท้จริงแล้ว วัดที่แท้คือวัดใจของเราเอง และการภาวนาคือการกวาดล้างวัดใจให้สะอาด ให้พร้อมสำหรับรับธรรม ถ้าเราทำได้เช่นนี้ทุกวัน บ้านเราจะไม่ต่างจากวัด ทุกมุมห้องจะกลายเป็นที่สงบ ทุกคำพูดจะเต็มไปด้วยเมตตา ทุกการกระทำจะมีสติ เมื่อใจสงบ ปัญญาจะเกิด เมื่อปัญญาเกิด กรรมเก่าจะค่อยๆคคลาย ทุกข์ที่เคยแน่นอกจะเบาบางลง และเมื่อใจเรามีธรรม แม้อยู่บ้านเพียงลำพัง ก็มีบุญใหญ่ยิ่งกว่าการไปวัดเป็นร้อยครั้งพันครั้ง เพราะบุญแท้ไม่ได้วัดด้วยจำนวนครั้งที่ไปวัด แต่วัดด้วยจำนวนครั้งที่เราชนะใจตัวเอง ดังนั้น ขอให้ทุกคนรักษาใจให้สว่างไว้เช่นนั้นทุกวัน ภาวนาเถิด แม้เพียงสั้นๆ ก็มีผลยิ่งใหญ่กว่าที่คิด เพราะใจที่ตั้งมั่นในธรรม ย่อมเป็นประทีปที่ไม่มีวันดับ